นี่ฮะผลงานวันนี้ครับผม น่าจะถึงสิบกว่าแต้มได้ครับผมนี่อ่ะมาอีกแล้วครับผม ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับผม อืมโดน อืมบินนี่ อืมสองไม้ คนเฉย อืมบิน อือหือบิน อือหือ หยุดเหยื่อรอเลย อืมโดน อือหือเรียบร้อย ท้องกินอะไรเข้าไปเนี่ยโอ้ ดูดิฮะอ้วนมากเลย ตามตามตาม อืมเรียบร้อย ใสสวยด้วย อืมสองตัวติดตรงนี้ โอ้โห ลงคอเลย อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยฮะนาเป่าฮะ วันนี้ก็พามาตกปลาช่อนอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็พามาตีปลาช่อนนาน้ำท่วมครับผม ก็เป็นตาน้ำท่วมที่น้ำลงหมดแล้วฮะนี่ฮะ หมายก็จะเป็นข้างหลังครับผม เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะสูบน้ำทำนาปังแล้วฮะตรงเนี้ย ก็มาลองตีดูครับผมเมื่อก่อนนี่ไม้นี่คือเด็ดเหมือนกันครับผม แต่ไม่ได้มานานเลยฮะไม้เนี่ย มาวันนี้ก็มีนักตกปลาอยู่ประมาณ สี่ห้า คนครับผมเห็นเขาลงมาก่อนละ ออกมาก็สิบโมงครับผมออกมาสายเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเลยกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับผม ไปครับผมไปเลยกันครับ อืมโดน สองไม้รู้เรื่อง นี่ ตัวแรกมาแล้วครับผม นี่ครับผม ถือว่าไซส์งามอยู่ครับผม ไซส์ประมาณสักสองขีดสามขีดนะ ตีไปสองไม้ครับผม เรียบร้อยเลย เดินลุยลงมาตรง ป่าหญ้ารกๆครับผม โอเค ตัวแรกเก็บ มาครับผม เดี๋ยวมาลุยกันต่อไม้ที่สองครับผม ไม้นี้ก็จะเป็นไม้ป่าบัวอย่างนี้ครับผม ไม้แรกนั้นไม่ค่อยมีตัวเลย ไป เดี๋ยวเราไปลุยกันไม้ที่สองครับผม เผื่อจะมีตัวครับผม กัด โอ้โหหลุด โอ้ กัดโดดลอยขึ้นมาเลย ขามองที่อื่นครับผมเมื่อกี้ กัดโหดมากตัวนี้ โดดลอยขึ้นมาเลย กัดอีกแล้ว โอ้ไม่โดน อะไรวะ ติดใบบัวก่อนนะ อืมบินนี่ เพราะตรง ช่องบัวพอดี ชึบ ช่อน นี่ฮะ ช่อนป๊อกครับผมนี่วัดบินมาเลย ย้ายหมายมาตัวแรกของหมายนี่ครับผม โอเคครับผมเก็บ อือหือโอ้ยหลุด โอ้ยอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป อยู่ตรงนี้ อุ้ยไปละโอ้โห วัดบิน นี่ก็ไม่แน่นนะ อืมสองไม้ สวยงามนะเนี่ย เออ ตัวนี้เป็นช่องคนาพอดี สวยงามอยู่ นี่ครับผม ไซส์งามนะตัวนี้ประมาณสามขีดครับผม อ่ะนี่ครับผม ตัวที่สามมาแล้วครับผมตัวนี้ไซส์งามอยู่ครับผมอ้วนๆเลยไซส์นี้ประมาณสัก สองสามขีดได้ครับผมตีไปสองไม้ฮะเป็นช่องคันนาพอดี โอเคเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ หืม กัดผิด หาย กัดอยู่ซ้ำอยู่สองสามครั้งไม่โดนเฉยเลย อืมบิน ไปไหน วัดลอย มาอีกตัวครับผมนี่ ไซส์เท่าๆกันเลยปลา เต็มปากครับผมตอนแรกนะกัดผิดตีไปย้ำอีกประมาณสองสามไม้ครับผมเคาะๆนี่ครับผมเต็มปากเลย โอเคเก็บ กัดผิด อือหือบิน งัดลอย นี่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผม โอ้โห นี่ครับผม <laughs> ปากฉีกไปเลยตัวนี้โอเคครับผมเก็บ โอ้โหขาย ใช้งานด้วย กัดกระชากเฉยเลย จะกัดไหม อื้อหือ หยุดเหยื่อรอเลย เห็นพุ่งมาเป็นคลื่นเลยครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผม นี่ ช่อนป๊อกครับผม เอาน็อกไปเลยมั้งเนี่ย <laughs> โอเคครับผม เก็บหมดฮะวันนี้ อืมโดน ตอนแรกนะขยับตามเฉยๆครับผม ตีย้ำไปอีกเรียบร้อยเอากระโดด ติดติด อู้หลุด โอ้ไซส์งาม ไซส์งามนี่ชอบหลุดเลย โอ้โหเรียบร้อย ไม้เดียวเลย เปลี่ยนแบตกล้องเมื่อกี้ครับผม ก็เลยตีไป ชั้นป๊อก เฮ้ยก็ไม่ป๊อกครับผมโอ้โห ดู ท้องกินอะไรเข้าไปเนี่ยโอ้ ดูดิฮะอ้วนมากเลย โอเคครับผมเก็บ อืม นึกว่าโดน รอให้กัดเน้นๆแล้วนะ อืมเรียบร้อย เดียว เดินเลาะตีมาเรื่อยครับผม นี่ ช่อนครับผม ไม่รู้ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับผม <laughs> กัดดีจัดหมายนี่โอเคครับผมเก็บ อืออยู่ไหม อย่าบอกนะคาย โอ้กระสายกระตุกครับผม มองไม่เห็น วัดไม่ทันเลย โอ้ โหนี่แล้ว ช่อนปอกอีกแล้ว กัดอยู่หลายตัวเลยโอ้โหโอ้ ตัวนี้สลูกแก้มเลย นี่ฮะ ช่อนปอกครับผม โอ้เก็บ ตามตามตาม โอ้เรียบร้อย ใสสวยด้วย ดูดใต้น้ำเลย เฮ้ยอย่าติด อ่า อ่า ดูดเอาใต้น้ำนะครับผมเห็นเป็นคลื่นมาก็เลยหยุดเหยื่อให้ โอ้โห ลงคอเลย กัดลูกปลา นี่ครับผม ตัวนี้ไซส์ประมาณสักสี่ห้าขีดครับผม เนี่ยไซส์สวยเลย อ่ะมาอีกแล้วครับผม ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับผมนี่ ตัวนี้ดูดเอาใต้น้ำเลยครับผมเห็นเป็นคลื่นมาก็เลยจุดเหยื่อให้ครับผมดูดเอาใต้น้ำเลย นี่ฮะอ้วนๆเลยครับผม โอเคเดี๋ยวลุยต่อฮะ มีตัวตามครับผม จุดเดิมเลย กัดกัดกัด ตามไปแล้ว ตามมาแล้ว ตามมาใกล้เกิน ไม่รู้ไปไหนแล้ว ตามตามตาม เฮ้ยสองตัวเลย <laughs> ออกมาจาก ตรงหญ้านะครับผม เอามาสองตัวเลย นี่ตัวตามกันแล้วตัวนี้ นี่ไงเรียบร้อย โหอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้านี่ <laughs> แตกเลยไหม อืม ช่อนป๊อกครับผมนี่ ตัวไม่ค่อยใหญ่มากครับผมนี่ โอ้อีกตัวหนึ่งนะตามมาข้างหน้าครับผมแต่ตัวนี้ตัวไก่กัดก่อน เอาเก็บก่อนครับผม อืมโอ้โหหลุด โอ้หลุดหลายตัวมากเลยนะวันนี้ อืมสองตัวติดตรงนี้ เฮ้ยตัวนี้อยู่ โอ้ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าตัวแรกนะครับผม อือแต่ก็อ้วนดีครับผมนี่ สองตัวติดเลยตรงนั้น นี่ครับผมโอเคเก็บปลาก่อน อ่ะ โอเคฮะนะนะฮะได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วครับผม เดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานวันนี้กันครับผม นี่ฮะผลงานวันนี้ครับผม น่าจะถึงสิบกว่าแต้มได้ครับผมนี่ หมายนี้ปลาก็ค่อนข้างจะกัดดีเลยครับผม วันนี้ก็วัดหลุดไปประมาณ ห้าหก ตัวได้ครับผม มันหมายลกครับผม พอเวลาวัดปลาก็บางครั้งก็วัดไม่ติดครับผม วัดหลุดไป โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ต้องลาแล้วครับผม เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาซ้ำหมายนี้อีกครับผม หมายนี้คนไม่ค่อยลงเท่าไหร่ โอเคครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับผม